สวัสดีครับ อยู่บุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand ครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยนะครับมาที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่า เขากำลังพูดถึงประเด็นของดีแคลน ไรซ์นะครับบอกว่าดีแคลน ไรซ์เนี่ย ควรจะจะต้องกดดันนะครับต้นสังกัดของเขาคือเวสต์แฮมนะครับเพื่อที่จะให้เวสต์แฮมเนี่ยปล่อยตัวเขาไปกับอาร์เซนอลนะครับผมเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับเมอร์ฟี่เขามองว่าตัวเดแคลน ไรซ์เนี่ยได้ชดเชยนะครับแล้วก็ตอบแทนบุญคุณนะครับเวสต์แฮมไปแบบเขาเรียกว่าหมดจดแล้วนะครับในกรณีที่พาถึงเวสต์แฮมคว้าแชมป์แล้วก็เดแคลน ไรซ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็มีหลายทีมเนี่ยสนใจเขามาตั้งนานแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเขาก็ยังคงไม่ย้ายนะครับแล้วก็เล่นอยู่เวสต์แฮมจนสุดท้ายเวสต์แฮมก็ประสบความสำเร็จนะครับในการคว้าแชมป์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่า มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องทำเพื่อตัวเองบ้างอันนี้แดนนี่เมอร์ฟี่ออกมาพูดนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าโอ้มันเป็นเรื่องที่ยากครับสำหรับดีแคลน ไรซ์นะที่จะออกมากดดันสโมสรที่เขารักขนาดนี้และผมรู้สึกว่าถ้าเขาย้ายออกมาแบบที่ไม่มีเรื่องดราม่าอะไรแบบนี้มันดูสง่างามกว่านะในในการที่เขาวันหนึ่งที่จะกลับไปอ่าในถิ่นอ่าเวสต์แฮมอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่า ตัวผมถ้าผมเป็นดีแคลน ไรซ์เองผมก็คงไม่ทำแบบที่แดนนี่เมอร์ฟี่บอกนะครับอะไรประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวมาที่ข่าวที่สองนะครับก็พูดถึงประเด็นเรื่องของนักเตะย้ายทีมละกันเหมือนเดิมนะครับผมก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีข่าวนะว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็ มีการที่แสดงความต้องการนะครับต้องการให้แฮร์รี่เคนเนี่ย บอกสเปอร์นะขอขึ้นนะครับเป็นนักเตะนะที่ต้องการย้ายทีมนะครับประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วตัวแฮร์รี่เคนนะครับก็ มีคือสโมสรเนี่ยทราบอยู่แล้วครับว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยน่าจะต้องการย้ายทีมอยู่แล้วนะครับโดยข่าวต่างๆนานาที่มาตลอดเวลานะก็มีสโมสรใหญ่ๆมาสนใจเขานะครับแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการให้แฮร์รี่เคนทำอย่างเป็นทางการอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ get นะว่าการขึ้นนักทะเบียนนักเตะนะครับขอย้ายทีมเนี่ยมันมันจะต้องขอก่อนแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะส่วนตัวผมนะโดยเจตจำนงโดยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเห็นอยู่แล้วนะว่าแฮร์รี่เคนต้องการย้ายทีมแต่ว่าแมนเชสเตอร์ต้องการแบบนั้นอาจจะเป็นเรื่องของการค่าตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะเป็นเรื่องของการกดดันสโมสรด้วยนั่นแหละถ้าเอาตรงๆนะครับส่วนตัวผมมองว่าคงเป็นแบบนั้นนะครับซึ่ง ผมก็เชื่อว่าสเปอร์เนี่ยก็คงไม่ปล่อยแฮร์รี่เคนไปง่ายๆนะในกรณีที่ราคาไม่ถึงนะครับอันนี้ก็ผมว่าเป็นเป็นหนังยาวนะสำหรับผมนะเพราะว่าแมนยูก็ต้องการตัวแฮร์รี่เคนนะครับในราคาที่ไม่เวอร์เกินไปหนึ่งนะไม่เวอร์เกินไปเพราะว่าต้องยอมรับว่าตอนนี้มีกองหน้านะที่ อายุไม่มากนะครับแล้วก็ฟอร์มดีจะจัดหลายคนเหมือนกันแต่ถามว่าคนไหนที่โดดเด่นสุดสำหรับผมนะแฮร์รี่เคนก็คือหนึ่งในนั้นนะแต่ว่าต้องยอมรับว่าแฮร์รี่เคนก็ไม่ใช่ถึงกับ นักเตะที่อายุน้อยในขนาดนั้นแล้วก็ยังต้องยอมรับว่าแฮร์รี่เคนก็เป็นนักเตะที่มีอายุแล้ว สามสิบก็เรียกว่าอยู่ในช่วง peak แล้วนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องลงทุนซื้อแพงมากๆเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็คงไม่ ไม่น่าจะจ่าย อะไรแบบนั้นอีกแล้วเหมือนกันนะก็เลยเหมือนกำลังต้องการบอกให้นักเตะช่วยกดดันสโมสรอีกแรงหนึ่งเช่นกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องดูต่อไปครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับยังคงอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เป็นข่าวตอนนี้เป็นของนักเตะโมนาโกนะครับ ชื่อว่าอักเซลนะเดซาซี่นะครับคนนี้เนี่ยก็มีข่าวกันหลายๆทีมเช่นกันนะคือตอนแรกแมนยูเนี่ยน่าจะได้โดยไม่ยากนะครับเพราะว่าตัวเทนฮากเองก็ชื่นชอบและต้องการนะแต่ว่าล่าสุดนะครับก็มีหลายๆสโมสรนะต้องการเขาเช่นกันนะฮะก็เรียกว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดอีกแล้วนะครับโดยสโมสรที่ต้องการนะครับก็มีปืนใหญ่นะอาร์เซนอลแล้วก็สิงโตน้ำมันครามเชลซีนะซึ่ง โอ้โหบอกเลยว่าสองทีมนี้นะก็มีแรงดึงดูดต่อนักเตะมากมายเช่นกันนะครับแล้วก็เรื่องของค่าตัวนะบอกเลยว่าณตอนนี้ในในงบที่ซื้อนักเตะระดับเดซาซี่เนี่ยบอกไม่ใช่ปัญหานะฮะที่จะควักเงินนะครับเพื่อซื้อเข้ามา อันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับผมก็ต้องดูสุดท้ายแล้วแมนยูนะครับตอนนี้แมนยูมีข่าวนักเตะเยอะมากนะแต่ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะได้นักเตะคนไหนไปนะครับแล้วก็เดซาซี่อีกคืออีกหนึ่งคนนะครับที่แมนยูก็ยังคงต้องลุ้นต่อไปนะครับไหนๆก็พูดถึงเรื่องย้ายทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พูดถึงเมสันเมาท์ต่อเลยนะนะครับผมคือเมสันเมาท์เนี่ยตอนนี้นะแมนยูได้ยื่นเป็นครั้งแรกแล้วนะครับแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธกลับมานะครับผมครั้งที่สองครับแมนยูกำลังจะยื่นใหม่นะเพราะว่าเขาตั้งราคาเมสันเมาท์ไว้นะโดยที่แมนยูพร้อมที่จะจ่ายนะรู้สึกว่าราคานั้นน่าจะเหมาะสมอยู่ที่ห้าสิบล้านปอนด์นะครับก็ต้องการเมสันเมาท์แล้วผมเชื่อว่าแมนยูก็จะไม่ถีบกว่านี้อีกมากนะแต่ผมก็เชื่อว่าทางเชลซีก็จะมีลูกเล่นนะครับที่จะกดดันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเช่นกันเพราะว่าต้องยอมรับว่าเมสันเมาท์นี่ก็เป็นตัวระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมแกนหลักของทีมเหมือนกันนะครับแต่ไอ้นี่มันเกิดขึ้นจากกรณีที่ต้องยอมรับจริงด้วยว่าตัวเมสันเมาท์เองก็ต้องการย้ายไปแมนเชสเตอร์นะครับแล้วก็ต้องการย้ายทีมด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต่อรองหรือดึงราคายืดเนี่ยผมเชื่อว่ามันได้ระดับหนึ่งแต่คงไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะเพราะสุดท้ายนะผมเชื่อนะผมแอบเชื่อในกรณีของเมสันเมาท์นะว่าสุดท้ายได้ย้ายนะแต่ว่าจะจบด้วยค่าตัวเท่าไหร่อันนี้ต้องมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับแมนยูจะต้องควักเท่าไหร่นะในการที่จะคว้าตัวเมสันเมาท์จากเชลซีนั่นเองครับ เนี่ยไม่ได้ข่าวสุดท้ายนะข่าวนี้ผมค่อนข้างตกใจนะแต่ว่าก็ต้องพูดเลยว่า มันเป็นเป็นข่าวมาจริงๆนะครับล่าสุดนะครับเลอปารีเซียงนะครับรายงานว่านาโปลีนะครับล่าสุดนะเพิ่มค่าตัวโอซิเมนนะครับศูนย์หน้าของเขาเนี่ยไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านยูโรแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเพิ่มอย่างถล่มทลายนะตอนละตอนนี้ล่าสุดเนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงนะก็เตรียมที่จะถอยแล้วเหมือนกันนะในราคาที่สูงมหาโหดขนาดนี้หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน นะครับค่อนข้างจะสูงลิบลิบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตอนนี้หลายๆสโมสรนะครับถ้าราคาจริงๆผมว่าผมก็เชื่อนะว่าหลายๆสโมสรก็จะปล่อยจอยเหมือนกันนะ <laughs> ที่ที่จะคว้ามาค่อนข้างแพงมากนะสำหรับผมผมมองว่าโอเคร้อยล้านเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะถึงแน่ร้อยยี่สิบล้านก็ผมก็ยังเชื่อว่าถึงแต่ตอนนี้ไปร้อยแปดสิบล้านแล้วนะผมว่ามันโอ้ร้อยแปดสิบล้านนี่ซื้อนักศูนย์หน้าคนใหม่วัดใจได้ สามสี่ คนเลยนะ <laughs> ที่แบบฟอร์มจัดๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการตลาดละกันนะครับแล้วก็เรื่องของ การ เขาเรียกว่าขายของนะครับระดับโอซิเมนแต่โอซิเมนเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่น่าจับตามองอันนี้ไม่เถียงเลยนะแต่ว่าแอบรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยนักเตะค่อนข้างที่จะแพงโอเวอร์กันมากๆส่วนตัวผมนะแล้วก็แอบไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นส่วนตัวผมจริงๆคือรู้นะว่าการที่นักเตะค่าตัวแพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีของตัวนักเตะสโมสรด้วยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมยังมองว่าเมื่อนักเตะที่ราคาสูงลิบกันอย่างนี้เกินไปสโมสรระดับกลางหรือล่างเนี่ยมันแทบจะเป็นศูนย์เลยนะที่จะคว้าตัวอะไรแบบนี้มาได้ผมรู้สึกว่า อยากให้มันดูที่อยู่ในอยู่ในความที่สมเหตุสมผลนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ไม่ ไม่อยากให้เป็นแค่ทีมใหญ่เท่านั้นที่มีสิทธิ์ที่จะล็อบบี้ซื้ออะไรแบบนี้ได้ผมอยากให้มันเป็นมาตรฐานกลางๆนะมีราคาตั้งกฎเกณฑ์ของนักเตะที่ชัดเจนกว่านี้นิดนึงสำหรับผมเองเลยนะครับผมอ่ะก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะ Asia Bookie Live Thailand ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ